อืมอืมแป๊บหนึ่ง สวัสดีแฟนเพจอาจารย์ไอติมเรือนนาคานะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่ไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเลขธูปลาวเช้านี้ถวายเครื่องสักการะบูชาบายศรี แด่องค์พญานาคราชเป็นที่เรียบร้อย <coughs> ใครเข้ามาแล้วขอกดแชร์ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูเลขธูปกัน นะคะเดี๋ยวขออนุญาตแจ้งกำหนดการก่อนนะคะว่า วันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี้ยนะคะอาจารย์ไอติมจะไปถ่ายรายการที่หวยกระแสของคุณน็อตนะคะจะเปิดเลขธูปให้ดูกัน ในวันประมาณวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก นะคะก่อนหวยออกประมาณ สองสาม วันซึ่งซึ่งมันก็อาจจะล่าช้านิดนึงแต่ว่า สำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มหรือว่าได้แบบเลขไปซื้อกันก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าคาดการณ์ว่า ตัวเลขธูปเนี่ยเขาจะ มันจะมาอย่าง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 ต่อเนื่องจริงๆประมาณ ห้าถึงเจ็ด งวด นะคะอันนี้คืออ่าต้องต้องต้องแจ้งกันให้ทราบก่อนสำหรับใครที่ มี มิจฉาชีพทักไปเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะขออนุญาตแบบว่าอันนี้ก่อนขออนุญาตแบบชี้แจงก่อนนะคะว่าอ่ามันจะมีกลุ่มมิจฉาชีพที่ทักไปหาแบบแฟนเพจเยอะมากๆต้องต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะสำหรับสำหรับอ่ามิจฉาชีพนะคะเพราะว่าเนี่ยเขาจะมาวางลิงก์ในในในหน้าเพจเยอะมากเลยทุกคน เพราะฉะนั้นก็คือใครที่อยากจะเข้ากลุ่มเดี๋ยวใครที่อยากจะเข้ากลุ่มนะคะเข้ากลุ่มของอาจารย์ไอติมนะคะกลุ่มที่แบบ จะปล่อยให้เฉพาะในกลุ่มเพราะว่าป้องกันในส่วนของมิจฉาชีพมา มามามาหลอกลวงด้วยนะคะใครที่อยากจะเข้ากลุ่มรีบคลิกเข้าไปที่นี่นะคะเดี๋ยวรับได้อีกหนึ่งร้อยคน ตอนนี้คืออาจารย์ไอติมรับกลุ่มได้หนึ่งร้อยคนนะคะเข้ากลุ่มห้าเก้าเก้านะคะเดี๋ยวจะจัดส่งในส่วนของอ่าเขาเรียกว่าเป็นสีผึ้งนะคะสีผึ้งสีผึ้งเงินล้านสีผึ้งพญานาคราชพร้อมกับธูปไปจุดกันนะคะหลายๆคนจุดธูปเราได้แบบเป็นแสนก็ก็มีเยอะมากๆเมื่อวานนี้ขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ตามด้วยนะคะ เข้าไม่ได้นะคะอ่ะลอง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 คลิกเข้าไปอีกนิดนึงนะคะลองคลิกเข้าไปแล้วก็ไปอยู่ในกลุ่มกัน ไปอยู่ในกลุ่มกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวขออนุญาตงวดนี้ขออนุญาตปล่อยให้เฉพาะในกลุ่มเท่านั้นนะเพราะว่า เพราะว่ามิจฉาชีพเยอะมากตอนนี้นะคะมิจฉาชีพเยอะมากๆใครที่อยากจะเข้ากลุ่มให้รีบคลิกเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างก่อนนะคะไปอยู่ในกลุ่มกันนะวันนี้วันนี้แบบไหว้วันนี้อาจารย์ไหว้แบบไหว้องค์พญานาคราชนะคะเป็นเครื่องสักการะบูชาโดยทั่วไปตามความเชื่อที่เราเราถวายกันแบบปกติอยู่แล้วก็คือเป็นเป็นเครื่องสักการะบูชาแบบคือเขาเรียกว่าเป็น เป็นเครื่องบูชามงคลทั้งหมดเลยนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวไข่ดิบนะคะไข่ไก่หมากพลูบุหรี่ที่มาถวายแด่องค์พญานาคราช บารมีขององค์พญานาคราชเปิดมากๆนะฮะใครที่อยากจะเอาเลขธูปไปไปไปซื้อกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เดี๋ยวเช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะตรงกับวันเขาเรียกว่าเป็นการเปิดทรัพย์องค์พญานาคราช อาจารย์ไอติมขอจุดธูปในเช้าวันที่ยี่สิบเอ็ด เพื่อที่จะนำไปออกรายการหวยกระแส นะคะหวยกระแสสำหรับใครที่อยากจะเข้ากลุ่มรีบคลิกเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างก่อน นะคะใครอยากอยากอยากเข้ากลุ่มนะคะ ส่วนเลขธูปเนี่ยจะเปิดในรายการหวยกระแสก็อยู่ที่ประมาณวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดซึ่งหลายๆคนก็อาจจะแบบว่าอาจจะตามไม่ทันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะว่าบางคนก็อาจจะบ่นว่าอุ๊ยอ่าเก้าสิบเมื่อวานเนี้ยอั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม อั้นกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็อยากอยากจะให้ทุกคนได้ได้ไปซื้อกันแล้วก็แบบได้แบบเต็มเต็มกันอะไรอย่างเงี้ยรอเลขธูปรัฐบาลไทยนะฮะ ใครที่รอเลขธูปรัฐบาลไทยเดี๋ยวรอกันวันที่ยี่สิบเอ็ด นะคะไม่นานเกินรอแต่ว่าเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ในกลุ่มที่ทุกคนเข้าไปอยู่ในกลุ่มกันก่อนเพราะว่า มิจฉาชีพเยอะมากๆอันนี้เราเราเรา control กับมิจฉาชีพไม่ได้เพราะว่ามิจฉาชีพแบบทำงานหนักกันมากๆนะคะมิจฉาชีพก็ถือว่าทำงานเก่งกันมากๆนะคะ เออมิจฉาชีพทำงานเก่งกันมากเพราะฉะนั้นก็คือหลายๆคนหลงเชื่อไปแล้วอะไรไปแล้วโอนเงินให้กับมิจฉาชีพแล้วเพราะฉะนั้นก็คือใครที่อยากอยู่ในกลุ่มนะคะเดี๋ยวขออาจารย์ขออนุญาตคัดคัดคนที่ที่ ที่เป็นคนจริงๆที่ไม่ใช่มิจฉาชีพนะคะ เข้าไปอยู่ในกลุ่มกันก่อนเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงในเรื่องของการถูกหลอกลวงต่างๆด้วยเนาะนะแล้วก็เดี๋ยวจะส่งในส่วนของวัตถุมงคลในการเสริมทรัพย์ไปให้ด้วยนะคะใครที่สวดมนต์อยู่แล้วใครที่ศรัทธาพญานาคราชอยู่แล้วใครที่อยากจะแบบว่าเออเกาะบารมีซึ่งกันและกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการที่เราจะ อ่า ขอโชคลาภจากองค์พญานาคราชว่า อาจารย์เคล็ดลับในการขอโชคลาภพญานาคราชมันต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีในส่วนของคาถาในการขอเรียกทรัพย์พญานาคราชไปแล้วคุณสวด ให้คุณสวดนะคะ สามวันหรือเจ็ดวันต่อหนึ่งเดือน ขอแค่นี้สำหรับบทสวดพญานาคราช เราไม่ต้องสวดบ่อยนะคะเราไม่ต้องสวดเบิกทรัพย์ท่านบ่อยเพราะท่านรู้อยู่แล้วว่าเราต้องการในสิ่งไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ บอกท่านไปในครั้งแรกท่านรู้เรื่องเลยเห็นไหมเนี่ยจะมี จะมีมิจฉาชีพมามาตอบแล้วนะคะจะมีมิจฉาชีพมาตอบแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะคะอันเนี้ยอันเนี้ยจะเป็นมิจฉาชีพนะเนี่ย นะคะถ้าเป็นชื่อ Facebook ปลอมๆหรือ Facebook ที่มันไม่ใช่แบบว่าเป็นเป็นเพจจริงๆของอาจารย์ไอติมเนี่ย อย่าอย่าหลงเชื่อคลิกเข้าไปนะเพราะว่าคือมิจฉาชีพทำงานหนักกันมากๆนี่นี่นะคะ นี่ นะคะนี่เห็นไหมเขาจะมาตอบเมนต์แล้วเนี่ยเห็นไหมเข้ากลุ่มเนี่ยเห็นไหมนะคะจะไม่ใช่นะคะจะไม่ใช่ของอาจารย์ไอติมนะ อย่าไปหลงเชื่อเขานะคะเพราะว่ามิจฉาชีพนะจริงๆก็จะเป็นแบบอ่าพวก คือ มัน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 พอจะรู้หน้าค่าตากันอยู่นะคะว่าคือใครเป็นคนทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าก็ต้องก็ต้องระมัดระวังนะทุกคนอย่าเพิ่งไปหลงเชื่อเขานะวันเกิดอาจารย์ไอติมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆมันไม่ได้เกิดทุกวันนะ เออนะคะ อ่ะบารมีขององค์พญานาคราชในเช้านี้ ขอเปิดโชคเปิดทรัพย์ให้กับลูกหลานพญานาคราชทุกคนผู้ที่มีบุญประดับประดาในชีวิตเราตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ขอให้บุญนั้นกลับมาสู่เราในในในโภคทรัพย์ทั้งปวงอาจารย์ไอติมจริงๆและและที่นี่ที่เดียวก็คืออาจารย์ไอติมเรือนนาคาสายมูเศรษฐีคนติดตามอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น คน คนติดตามอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น คนหรือว่า ไลฟ์สดที่อยู่ที่ไลฟ์สดอยู่ตรงนี้นะคะนี่คือนี่คือเพจจริงๆเพจเดียวนอกนั้นคือเป็นมิจฉาชีพทั้งหมดเลย นอกนั้นจะเป็นมิจฉาชีพทั้งหมดเพราะว่าคือเขาจะดึงเพราะเขาจะหลอกให้คุณคลิกลิงก์เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะดูดเงินในบัญชีของคุณเขาจะหลอกให้คุณโอนเงินนะคะ หรือเขาจะปล่อยเว็บพนันให้กับคุณอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็คือเราต้องระมัดระวังนะคะพอเว็บเว็บเว็บพนันปุ๊บอย่างเงี้ยเขาจะแอบอ้างอาจารย์ไอติมปุ๊บอย่างเงี้ยพอเราไปพอเราไปเล่นเราไปถูกเราไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่จ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันก็กลายเป็นว่าเราโดนหลอกซ้ำซ้อนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็คืออันเนี้ยมาฝากเตือนกันด้วยนะคะสำหรับสำหรับอ่ามันก็จะมีหลายๆคนที่ไปหลงเชื่อเพราะอยากจะได้แนวทางจริงๆเพราะฉะนั้นก็คือใครอยากอยู่ในกลุ่มให้รีบคลิกเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างลิงก์ที่ปักหมุดนี้เท่านั้นนะคะนี่คือนี่คือลิงก์ที่อาจารย์ไอติมทำขึ้นมาและสามารถพูดคุยและติดต่อกับอาจารย์ไอติมโดยตรงได้เลย กับกับลิงก์ที่ปักอยู่นะคะจะไม่มีการแบบวาง เว็บพนันใดๆทั้งสิ้นนะแล้วก็จะไม่มีการที่แบบว่าเอ่อ นึกออกไหมฮะก็คือก็คือหลายๆเฟซที่เขาปลอมขึ้นมาเนี่ยคือ มันทำงานค่อนข้างหนักมากๆนี่นี่นะคะเนี่ยอย่าเพิ่งกดเข้าไปนะคะ เออ อนุโมทนาบุญนะคะวันที่ยี่สิบสี่นี้อาจารย์ไอติมไปบุญกฐินนะคะทุกคนค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวแจ้งก่อนนะคะสำหรับสำหรับอ่าวันที่ยี่สิบสี่เดี๋ยววันที่ยี่สิบสองเนี้ยนะคะเดี๋ยวอาจารย์ไอติมก็จะเดินทางไปแล้วเพราะว่าเดี๋ยวถ่ายรายการที่หวยกระแสเสร็จปุ๊บวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะวันที่ยี่สิบสองเดินทางละ เช้าวันที่ยี่สิบสามไปสักการะบูชาองค์พระพุทธชินราชนะคะที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ อ่าไปสักการะบูชาที่จังหวัดพิษณุโลกก่อนพระพุทธชินราชนะคะที่วัดใหญ่นะคะเสร็จปุ๊บเนี่ยในเช้าวันที่ยี่สิบสี่ก็จะมีการแห่บุญกฐิน นะคะก็จะนอบน้อมปัจจัยทั้งหมดนะคะให้กับการสร้างซุ้มประตูโขงนะคะที่เราได้มีโอกาสได้ร่วมบุญกันเข้ามาอันนี้อนุโมทนาบุญสำหรับทุกท่านนะคะขอให้เรามีญาณบารมีที่สัมพันธ์ต่อกันนะคะนี่เห็นไหม มิจฉาชีพเขาวางลิงก์แบบนี้นะคะโอเคเพราะฉะนั้นก็คือ เดี๋ยวเราต้องมีสติกันด้วยนะคะสติในการที่เราจะรับมือกับมิจฉาชีพยังไง นะคะการที่เราจะจะจะคลิกลิงก์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยถ้ามันไม่ใช่แบบเพจจริงๆของอาจารย์ไอติมเนี่ยให้ inbox เข้ามาถามก่อนนะคะให้ให้ให้ inbox เข้ามาถามก่อนนะโอเค นี่เห็นไหมรายการหวยกระแสโทรมาละ นะคะคุณแอมสวัสดีค่ะ ค่ะ ได้ได้ได้นะคะเดี๋ยวอาจารย์ไอติมจัดให้ค่ะตอนนี้อยู่อยู่หน้าไลฟ์อยู่เลยค่ะคุณแอม <laughs> โอเคเห็นนะเนี่ยรายการหวยกระแสเขาเขาเขาติดต่อมาแล้วนะคะทีมงานคุณน็อตเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อกลับนะคุณแอมค่ะ โอเคจ้าสวัสดีค่ะนะคะโอเคเห็นไหมทุกคนนะคะเดี๋ยวเรามีนัดกันนะคะเดี๋ยวใครที่เข้าไปอยู่ในกลุ่มของอาจารย์ เช้าวันที่ยี่สิบเอ็ดคุณได้รับเลขธูปเลย คุณได้รับเลขธูปแล้วเอาไปซื้อกันเลย นะคะเพื่อนอาจารย์ไอติมซื้อไว้ตั้งแต่วันที่เจ็ดนะคะ ซื้อไว้พันคูณพันมาสั่น <laughs> ซื้อไว้พันคูณพันนะคะเออนะคะหกศูนย์หกเก้าเก้าศูนย์นะคะซื้อกลับไปแค่ตัวเลขนะคะ ซื้อทิ้งไว้ซื้อแล้วซื้อลืมไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะซื้อไว้ตั้งแต่วันที่เจ็ดเพราะส่งไปให้ในในส่วนตัวเรียบร้อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือใครที่อยู่ในกลุ่มเหมือนกับว่าเราได้อยู่ในแชทส่วนตัวซึ่งกันและกันเราจะได้รับในส่วนของเลขธูปเนี่ยเร็วเร็วเราจะเราเราจะต้องแก้ไขปัญหาแล้วว่าเราจะต้องเร็วยังไงให้ให้เร็วกว่ามิจฉาชีพ นึกออกไหมฮะเนี่ยมิจฉาชีพเนี่ยขนาดเห็นเห็นไลฟ์สดอยู่นะคะ เห็นไลฟ์สดอยู่ก็ต้องมานะ เออเห็นไลฟ์สดอยู่ก็ต้องมาอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเดี๋ยวเรามาบอกตัวลาไปแล้วสวัสดีค่ะ